ดีใจกับเพื่อน
อ๋อเพื่อนพี่แล้วแล้วเพื่อนหนู่อะคะเพื่อนหนูหายไปไหนอะ
ใช ไม่รู้ไปยุ่งอะไรกับเขาคือวันนี้เนี่ย
ไหนแจ๊ค
วันนี้ฝนบอกว่าจะควงจอร์แดนมา มาในรายการมาจริงหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ โอ้
อ่ะไปดูกัน
ไปดูกันเลยมาหรือเปล่า
เย้
โอ้ เอา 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 โอ้ พี่เออเดี๋ยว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 พี่น้ำฝนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
หน้าตาว่าที่เจ้าบ่าวเปลี่ยนไป
จอร์แดน what
วะจอร์แดน
name จอร์แดน
พี่น้ำฝนเปลี่ยนใจมาจัดงานแต่งงานในสวนสัตว์ดุสิตแล้วเหรอคะ
ไม่ไม่ใช่โอ้โหกิ๊บ
เอ้า เอ้านี่เมื่อกี้คุณจอร์แดนก็โทรมาเลย
นี่จูงว่าที่เจ้าสาวมาด้วยจูงด้วยสิเออ
ทำไม เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่น้ำ
นั่นแหละ
โอ้หุ่น
อรุณ
ฝน
ดีมากหุ่นดีมาก
สวัสดิ์น้ำฝนนี
ฮัลโหล
เรา
่
เมื่อกี้สามีพี่โทรมาเลยนะคะ
ฮัลโหล
ว่า
ว่า
ส่งตรงถึงแจ็คบอก Hi กุ๊บกิ๊บกิ๊บบอก Hey yo what's up เขาบอกฝากบอยอ้วนระวังไว้อ้วนระวังไว้กิ๊บบอกไงกิ๊บบอก
จริงเหรอจอร์แดนบอกเหรอ
บอกเขาบอกว่า
โอ้ยเขาไม่หึงหรอก
นี่มม
เขา
ไม่
มกรา
บอกระวังไว้
ได้วางอะ
มกราคมที่เจอน้ำฝนที่คอนโดแห่งหนึ่ง
ครับ
อ่าด้วยด้วยเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ปรากฏว่าเห็นก้อนหินเม็ดเบิ่มเลย
อ๋อ
ก้อนหินเลย
ตรงนิ้ว
ก้อน
ล่ะ
เอ
หิน
อไหนไหนขอดูขอดูก้อน
มีอยู่วะมีอยู่วะ
เออไม่ถึง
โอ้โหเม็ดเม็ดใหญ่อยู่นะ
ไม่ถึงกับก้อนหิน
เออ
จริงเหรอพี่
เดี๋ยวโชว์โชว์แหวนให้ให้กล้องหนึ่งดูนิดนึงหน่อยดีกว่านี่
ตรงไหนอะคะ
โอ้
นี่เลยนี่
โชว์เลย
นี
เลยฮะ
โชว์
่
โอ้
เลย
นี
สุดๆเ
่
ตรงนี้เนาะ
ลย
แล้วตอนนั้นก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมารู้กันว่าจอร์แดนสุดท้ายก็ขอแต่งงานแล้วในที่สุด
ว้าว
อืม
เซอร์ไพรส์ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าเขาเขาทำไงนะพี่ตอนนั้น
คือจริงๆคุกเข่าเนี่ยมันคือหลังจากที่เขาขอแล้ว
เออ
อ่าฮะ
ที่เขาขอจริงๆเนี่ยคือไปกันสองคนที่เชียงใหม่
ครับ
ค่ะ
อืม
น่าจะเป็นวันที่หก
ค่ะ
นะแล้วก็วันที่สิบสามเนี่ยมาเจอเพื่อนเพื่อนก็ถามความเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยยุให้จอแดนขอคุกเข่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
พอเขาบอกว่ากำลัง
อืม
in trend อยู่ก็เลยเออคุกเข่าแล้วก็
ค่ะ
คือคือคือเพื่อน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 อยากจะให้มีภาพ
ถ่ายรูปเล่นกัน
อ่า
แบบ
อย่าง
ฮะมี
ให้มัน
นั้น
ภาพออกมา
เหมือนดาราคนอื่นที่เขามีภาพแบบไฮโซอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็เลยเซตฉากให้ถ่ายถ่ายถ่าย
อ่า เออ
แล้ววันนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลงรูปพอลงรูปเสร็จสักพักฝนก็เข้ามาในกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนเพื่อนลบเหอะ
ลบเหอะ
จอแดนเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็
อ้าวเอาเหรอ
อ่า
อ้าว
เอาเหรอ
ยังไงล่ะเขาบอกเขาเล่นกันเฉยๆ
อ่า
อ่
แล้วบอกไม่ต้องไป
อ่า
า
ซีเรียส
แสดงเขาไม่
สรุป
ตอน
ชอบ
อ่า
นี้เขาเขาไม่ชอบเขินหรือว่าอะไรพี่
คือเขาเป็นคนไม่ชอบออกสื่อไม่ชอบ
อืม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ชอบมา
ไม่ชอบเลยเปิดตัว
ไม่ชอบเลย
มารายการอะไรไม่เอาเลย
ไม่
ไม่เอาเลย
โอ้โ
เอาเลย
โอ
ห
นี่ผม
ยา
้
ผมถาม
กเนอะ
ผมถามพี่ฝนนิดนึงได้ไหมพี่คือ
อืม
อ๋อ
อยากถามแทนเพื่อนผมด้วยแหละ
ค่ะ
คือฝรั่งเนี่ยเขาดียังไงพี่สเปคทำไมถึงชอบฝรั่งเพราะว่ากุ๊กกิ๊บนี่เขาเขาชอบฝรั่งเหมือนกันนะ
ชอบฝรั่ง
คำถามของหนูคือเขามีเพื่อนอีกไหม
เออ <laughs> ใจเย็นใจเย็น
แค่นี้ค่ะวันนี้หนูไม่อยากดูโพยอะไรแล้วหนูอยากรู้แค่ว่ามีเพื่อนอีกไหม
เพราะอะไรพี่เพราะอะไรครับ
เออ
ทำไมถึงชอบฝรั่งครับ
ไม่รู้นะคือเอางี้ตอนแรกเนี่ยพี่แค่มีความรู้สึกว่าพี่อยากจะ go inter บ้าง
ครับ
อืม
ไม่อยากวนเวียนอยู่ในประเทศไทยละเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคนไทยจะรู้จักกันเยอะ
ค่ะ
ไม่บอกว่าไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไปเจอคนนั้นคนนั้นก็เคยเป็นแฟนคนนี้ก็วนกันไปอย่างเงี้ยไม่
ค่ะ แฟนคนนี้คนนี้ก็เคยเป็นแฟนคนนั้นวนกัน
อ่าใช่
เอา
ไปวนกันมา
ใช่เออไม่ชอบเหมือนหนูด้วย
อืม
สังคมมันแคบก็เลยตัดสินใจว่าโอเค
ครับ
ฉันจะเอาฝรั่งละ
ค่ะ
คิดอย่างนี้เลยแค่
ค่ะ
เหรอ
นั้นเออแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งที่สนิทเนี่ยก็แต่งงานกับฝรั่ง
อืม
เขาก็พูดถึงข้อดีว่ามันดียังไงอะไรเงี้ยเราก็เลย
ค่ะ ค่ะแซ่บไหมคะพี่พี่พี่
พูดถึงเรื่องอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
อาหารเหรอ
อาหารที่ทำให้กิน
โอเค
นี่
อาหารที่ทำ
อ้าวผิดเรื่องผิดเรื่องขอโทษค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กุ๊กกิ๊บไปดู Fifty Shades of Grey มา
เออกินหนักนะเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะโอ้อาการหนักมาก
เออ
ถามแจ็คดีหนักมากฟังเพลงตลอด
มีหน้าไปพัทยาบ่อย
และ
ฟังเพลง
บอกแจ็คแจ็คเดี๋ยวกูไปที่รูดเสาก่อนนะ
แล้วจะบอกว่าโอ้ตอนนี้กุ๊กกิ๊บเอาหมดนะฮะถ้าผู้ชายจะมีแส้เซ่อลนเทียน
เอาหมดเอาหมด
ไม่
จริงเหรอ
อ่า
ไม่ว่ากันขอให้
ไม่
โอ้โห
หุ่นแซ่บและเอาฮอมารับ
ว่าเลย ได้เอาฮอมารับเอาเอาฮอมารับโอเคอย่างนี้เลย
ไม่แล้วเป็นไงดีครับฝรั่งมันมันมันแซ่บหรือมันยังไง
อืม
มันแซบสรุปเอาเราคุยถึงความแซบ
แซ่บไหมคะสรุปแซ่บไหมคะ
แซ่บไหมพี่
คือฝนมองว่าอาจจะเป็นเพราะฝนเป็นคนตรงๆ แล้วก็เป็น
ครับ
ค่ะ
คนที่แบบจริงใจเวลาผมคบคนผมจะจริงใจอะนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าเวลาเขาต้องการอะไรเนี่ย
ค่ะ
ด้วยความที่เขาไม่มีคำว่าน้อยใจ
ครับ
ค่ะ
เกรงใจ
ค่ะ
เราก็จะมีอะไรก็จะต้องพูดเลย
ค่ะ
มันก็เคลียร์ดีอะ
ครับ
เออ
แรกๆก็ปรับตัวนิดนึงเพราะว่าสาวไทยจะเป็นโรคชอบให้ง้อไง
อ่า
ใช่
อันนี้
อ๋อ
อืม
เขาก็ไม่ง้ออะ
ค่ะ
ไม่ง้อ
เขาก็ไม่ get ว่า ฝนก็นั่งคิดเฮ้ย
ฉันกำลังงอนอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เออฉันกำลังงอนอยู่ทำไมไม่เดินเข้ามากอดหน่อยวะอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นอารมณ์อย่างนั้นเลยนะ
ค่ะ
เออ
อืม
เสร็จแล้ว เขาเป็นอารมณ์ที่แบบพอเราอยู่เขาจะเดินมาถามอารมณ์เย็นยังไหนมาคุยกันซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
อืมจะเป็นแนวแบบว่าเคลียร์
อ่า
อ๋อ
อ๋อเป็นแนวเคลียร์อย่างเงี้ยพอมันพอมันอยู่ไปเรื่อยๆมันก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย
เคลียร์หน่อย
โอเค
ดีว่ะเอออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก
นี่ตั้งแต่ขอเมาส์ด้วยไหมตั้งแต่คบกัน
ค่ะ
ยังไงครับ
แรกๆอ่ะไปไปต่างประเทศใช่ไหมเขาก็มี
อ่า
pocket money ให้เลยนะ
อ๋อ
เอ
เออ
ก็คือ
อ
ให้เงินไปช้อป
มีเงินเขาเรียก
หมายถึงพี่ฝนให้จอแดนเหรอ
ปิ้ง
อันนั่นแหละถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวใครให้ใคร
คือมีเขาเรียกว่ามีเบี้ยเลี้ยงอ่ะ
พี่ฝนสายเปย์ใช่ไหมคะ
รุ่นรุ่นนี้ต้องซื้ออย่างเดียว
มี มี
เออ
เปเป
มีเบี้ยเลี้ยง
มีเบี้ย
ครับพี่
อ่า
เลี้ยงเขาจะดูแลดีมากคือแบบประโยค
มีพี่เลี้ยงให้ด้วย
นี่อะไรแต่
แรกที่เขาคบเราอ่ะ
อ่า
เขาอายุเยอะกว่าฝนใช่ไหมเขาจะถามฝนว่าให้ไอดูแลอยู่ได้ไหม
อ่า อ่า
อุ้ย
โอ๊ย
อ๋อเขาพูดอย่างนี้
ดีจังเลย
เราก็เป็นอารมณ์แบบเฮ้ยฉันไม่ใช่ผู้หญิงอย่างนั้นนะ
ครับ
อ่าแต่ถ้าได้ก็ดีใช่ไหม
อย่ามาคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงอย่างนั้นนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขามองเป็นยังไงไงเราก็มีงานทำนะอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอเวลาไปเมืองนอกครั้งแรก
อ่า อ่าอ่า
ครับ
เราก็ด้วยความเคยชินไง
ต้องหารต้องหารเออต้อง
อเมริกันแชร์ต้องหาร
เออ
หาร
เราก็ประโยคแรกเขาถามเขาเขาจำได้ไปไหนนะไปอินเดีย
อืม
เขาถามว่าฝนก็ถามเขาตรงๆอ่ะค่าโรงแรมเท่าไหร่
เออ
อืม
ค่าตั๋วเครื่องบินเท่าไหร่
เออ
เขาก็ไม่ตอบ
เออ
อืม
อ่าทุกอย่างก็คือฟรีหมดพอฟรีเสร็จไปถึงเขาก็เอา
อ่า
you เก็บเงินไว้นะไม่ต้องแลกมาไปแลกทำไมไปกด
ครับ
เอ ที เอ็ม มันดีกว่านะ rate มันดีคือเขาก็พยายามสอนเราอะนะเราก็ไม่ได้
เออ
พี่ยังมีอีกไหม
กดพอไม่ได้กดพอทีนี้เราก็ติดพอเราไปเราก็ไม่ได้กดเขาก็จะเอาเงินของประเทศนั้นอะ
เออ
เออ
ทิ้งเอาไว้ให้
เออดีจังเลย
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้พอแต่งปุ๊บนี่เตรียมเตรียมตัวออกจากวงการแล้วไปอยู่กับเขาเลยป่ะพี่หรือว่าไง
อืม อันนี้เป็นอนาคตมากๆแต่ว่า plan เขาคือเขาตั้งใจจะไปอยู่อเมริกา
อืม เออ
อ๋
กลับบ้านเกิด
อ๋อ
แต่แต่ว่าตอนนี้งานเรา
อ
อืม
ก็เข้าเยอะนี่เพราะมีงานเป็นผู้จัด
ใช่
เป็นผู้จัด
เป็นผู้จัด
ละครใช่ไหม
ด้วย
ละครเล่น
ครับ
ละครห้าเรื่อง
ละคร
ฮ
ค่ะ
ด้วย
โอ้โห
ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเล่นเองหรือว่ากำกับ
มาก
เล่นเองห้า
เล่นเองห้าเรื่อง
ห้าเรื่อง
เรื่อง
พี่น้ำฝน
แล้ว แล้วจัดเรื่องหนึ่งด้วยเป็นหก
คือหมายถึงวันหนึ่งถ่ายห้าสิบฉากเลยอะไรเนี่ย
แจ็คแจ็คนี่พี่น้ำฝนเอง
อ๋อโทษที
กวนประสาทเขาทำไม
อ่า
กวนประสาทเขา
ห้า
อยากรู้อยากรู้
ทำไมคะ
ห้าเรื่อง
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 คุณมีเวลานอนไหม
ก็สภาพถึงเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เมื่อเช้าแบบไม่อยากจะตื่นเลยอ่ะ
นี่ถ่ายรายการเสร็จไปถ่ายละครต่อเนี่ย
แล้วก็เป็นผู้จัดด้วยหนึ่งเรื่อง
ไป เป็นผู้จัดใช่
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวถ่ายคอนเสิร์ตก็ต้องไป
แต่อะไรที่ที่รู้สึกดีใจกับเขามากเลยรู้ไหม
ยอดพี่
คือ
คืออะไร
คือเมื่อก่อนหน้านี้เขาจะบอกว่า
คือ
ไม่มีลูก
อืม
ยังไงก็ไม่มีลูกคิดไปถึงตอนช่วงแก่
อ่า เดี๋ยวก่อนมีหน้าทำไมรายการนี้ไม่มีโทรมาถามข้อมูล
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะมีธัญญา
พี่ธัญญา
ก็ยังว่าทำไมไม่มี
ไม่จำเป็นค่ะ
บอกทุกเรื่อง
ใครโทรมาถามอะไร
เรา
บอกทุกเรื่อง
เลย
เราตกลงกันแล้วว่าช่วงนี้จริงๆเนี่ยจะให้ธัญญาเป็นคนสัมภาษณ์แต่
อ่ะ เป็นคนถาม
เออ
เออ
ไม่ทำงานเลยนั่งฟังอย่างเดียวอ่ะต่อ
เล่าเองเล่าเอง เดี๋ยวเล่าเอง
อ่ะต่อ
ต่อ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 
เล่าเองไม่
ต่อ
ต่อต่อต่อ
คือฝนเนี่ยบอกว่ายังไงฉันก็ไม่มีลูก
ครับ
นึกไปตอนฉันแก่ฉันจะนั่งนมยานนั่งแบบเลี้ยงลูกแล้วผัวฉันออกไป
เออ
นึกไม่ออก
เที่ยวอย่างเงี้ยฉันไม่เอาฉัน
อ่า
เออ
ไม่มีแต่ณตอนนี้นางบอกแล้วว่านางจะมี
อ่า
เออทุก
ลูก
น่าจะมี
คนเปลี่ยน
อุ้ย
ลูก
ตลอดเลยนะ
เย้
สุดยอดสุดยอดพี่
เออ
คือเพื่อนๆมีลูกกันแทบทั้งหมดแล้วไง
พี่ พี่ WOODY คิดว่าถ้ามีลูกแล้วลูกจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ลูกของใครฮะ
คุณอยากให้คุณน้ำฝนท้องไหม
ลูกของพี่น้ำฝน อ้าว
อาจารย์วุฒิเป่าเลยฮะ
อาจารย์วุฒิอาจารย์วุฒิเป่าปุ๊บเดี๋ยววุฒิ
โอ้ จริงจริง
เขาเขาอยากได้ผู้
วุฒิเข้ามาเลย
จริงเขาเป่าปุ๊บท้องเลย
หญิงเขาอยากได้ผู้หญิง
ฝนได้ ฝนนี่อยากได้ผู้หญิงแต่จอร์แดนอยากได้ผู้ชาย
แต่เป่าปุ๊บต้องต่อกันเลยนะพรุ่งนี้ต้องต่อเลยนะ
อ้าว
แต่ถ้า two in one เอาไหม two in one อะ
ไม่อยากได้จริงๆเปล่า ล่าสุดนี้มีดาราคนหนึ่งไอ้ยังเผยไม่ได้เลย
นี่เลย
ไม่
เนาะ
อ่ะบอกยังไม่ได้
ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ได้ไม่ได้
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดไม่เอา
อ่ะบอสเป่าก่อนผู้หญิง
เอาแค่
อยากได้
เป่าล่าสุด
ว่าแม่นเอาแค่
อยาก
ท้อง
ว่าแม่น
ได้ลูกชายลูกสาว
เลย
อยากได้ลูกสาว
อยากได้ลูกสาว
เขามีเซนส์คุณวู้ดดี้เนี่ยเขามีเซนส์
แต่ว่า ว่าที่สามีอยากได้ผู้ชาย
อ่ะ เราต้องเป่าน้องเดี๋ยวหนึ่งนะ ผู้หญิงใช่ไหม
บอสสวยดีสวยกระถา
อ่าผู้หญิง
ผู้หญิงนะคนหนึ่งหรือแฝด
ยดีบอส
แฝดเลยชายหญิง
เอาผู้หญิงคนผู้ชายคนได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้
โหงานยากเลยนะบอส
เฮ้ยเดี๋ยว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 
บอส
เอาผู้หญิงคนผู้ชายคนนี่คนละคนนะไม่เอารวมอยู่ในคนเดียวกันนะ
ถ้าพี่ฝนคะกิฟแนะนำไปคลินิกเลย
อ่ะ ไม่ใช่
ฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่เอาลูกเป็นกระเทยนะอ่ะได้ได้ได้โอเคอ่ะมามามา
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะ
สวยดีสวยดี
เออ
อ้าวดูท่าเป่า
โอ้โห เอาเขามีท่าเขามีท่า
แหม
อ้าวท่า
เขามี
มีลีลาด้วย
เป่า
โอเค
นะ
เรียบร้อย
ตั้ง
ผมชอบตาเป่า
ตั้ง
นี่ถ้าได้ขึ้นมาจริงๆนะถ้าได้ขึ้นมาจริงๆนะคิวต้องยาวเหยียดแน่
มากเลย
เรา
อะ
เดี๋ยวก่อน
หมอวัดเถอะหมอวัดเถอะนี่หมออะไรนะ
หมอวุฒิ
หมอวุฒิ
ไม่นี่เขาเป่า
ตั้งใจยิ่งกว่าทำงานอีก
เขาเป่ามากี่คนแล้วนะได้หมดเลยนะ
นุ้ยสุจิราไง
เออ
ไม่แล้วก็
อ๋อยังไม่บอกเหรอ
เอ้าเขาไม่ให้พูด
เขาไม่ให้พูด
ยังไม่ถึงสามเดือนคนจีนเขาถือ
ไม่คือผมบอกว่า
ไม่ทันแล้ว
เออ
รายการสด
ไม่เป่าเป่า
รายการสด
ห้าสี่สามสอง
เป่าให้แอปด้วย
ไม่ไม่รายการสดรายการสดได้
อ๋อสดเหรอ เฮ้ยผมตอนแรกนึกว่าทำเทป
เราทำมาเราทำมาสี่ปีแล้วนะรายการนี้
ไม่เป่าให้แอปก็ท้องมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็เมื่อกี้ท้องมา
เอ อ
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวงานเข้าเยอะยังอยากเป็นพิธีกรอยู่
แล้วด้วย
ไม่เดี๋ยวคนโทรมาวันข้าพเจ้าเดินไปตามบ้านบ้านชาวบ้าน
ไปเป่าท้อง เฮ้ยเฮ้ยเป่ากุ๊กกิ๊บ
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
กุ๊กกิ๊บเดี๋ยวท้องนะ
ไอ้กิ๊ฟ
ไปอย่าบอกดิอย่า แฟนยังไม่มีเอาออกไปก่อนค่ะ เดี๋ยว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 
เอ๊ะ บอกเขาไปเรื่องเมื่อวานที่เรานอนด้วยกันอะ
ใจเย็นๆก่อนแจ็ค แม่
อ๋อ
แม่ยังอยากมีชีวิตอยู่
บอกว่าลงข่าวแล้วพูดได้
อ๋อลงข่าวแล้ว
เรื่องนุ้ย
เอานุ้ยเอาเหรอ
พูด
พูดได้โถ
อืม
สรุปลงแล้ว
ผมก็อ่านข่าวอยู่เออคุณดูที่ท้อง
ใจเย็นใจเย็นอย่าโกหก
ก็อีกวันหนึ่งนุ้ยมารายการไงแล้วก็เราก็เลยเป่า เป่าแบบตั้งใจเป่านะตั้งใจเป่าเลยนะ
ใช่
อ๋อโอเค
แล้วก็ท้องจริงๆอ่ะ
แล้วก็ ท้องละตอนนี้
อ
อ่า
นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากให้
ืม วูดดี้ไปเป่า
หมอวุฒิใช่ไหม
หมอวุฒิหมอวุฒิ
ติดต่ออ่ะให้ให้เลขาช่วยแจ้งหน่อย
หมอวุฒิ
เอ่อถ้าใครอยากจะให้หมอวุฒินะคะ
ครับต้องติดต่ออะไรยังไง
เป่าให้ลูกก็วุฒิวุฒิวุฒิเข้าท้องเนี่ย กรุณามาที่สตูของเรานะคะที่ช่องเก้าสมท
ท้องจริง
อ่ะ
รายการตื่นมาคุยอยากได้ลูกชายหรือลูกสาวบอกหมอวุฒิได้
เออหรือหรือหรือเพศผสมก็ได้เหมือนกัน
หรือเพศผสมได้หมด แค่บอกว่าขอผสม
นี่เดี๋ยวมาดูนะถ้าฝนท้องนะ
แล้วแฝด
ดังเลยเนี่ย
ถ้าฝนท้องนะ
ไม่แล้วแฝดด้วยนะ
แล้วแฝดชายหญิงนะ
เออ
ไม่แต่มันต้องเป็นเคล็ดลับก็คือพอเป่าปุ๊บเนี่ย
คิวยาวเลยนะ
พรุ่งนี้เช้าจัดเลย
โอ้โหจัดยาก
แต่ว่าคุณจะต้องคุณ
ต้องบินไป
คุณต้องมีอะไรกันนิดนึงนะไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆนะเอ
ใช่ต้องต่อกันต้องต่อกัน
เออแต่
นี่มัน
อ
แต่ที่คุณเป่าดิฉันเนี่ยดิฉันขอเอาออกก่อนนะคะ
สมัยไหนแล้ว
ไม่พร้อมจริงๆเอาดูดออกไปดูดออกไปเอากลับไปนะคะหมอวุฒิ
แล้วนึงดูออกก่อน โอเคเรียบร้อยนี่
แล้วแล้ว
เออ
นี่ก็แต่งตกลงแต่งเมื่อไหร่วันไหนยังไงเพราะข่าวมันงงๆนิดนึง
งงงนิดนึงคือจริงๆไม่ได้ดูฤกษ์
ครับ
เออ
อ่ะคะ
ฝนนี่ไม่ได้ดูฤกษ์แต่ฤกษ์ที่ออกมาที่บอกไปเนี่ยเป็นเพราะว่าเพื่อนเนี่ยไปดูให้
ครับ
อืม
อืม
นะคะแล้วก็เขาก็ให้มาเป็น มีนากับเมษา
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าแฟนฝนตอนนี้ยังอยู่อเมริกา
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าน่าจะกลับวันศุกร์นี้
อ่า
เราก็เลยยังไม่ได้คุยกันเป็นแบบ
แต่ว่าถามเพื่อนก่อนนะ
อ่า
จริงจัง
เพื่อนๆว่างวันไหน
เออ
<laughs> ช่วยเลือกวันมาหน่อยวันแต่งงาน
เออ
มีโพยมาให้แล้วว่างั้นเถอะ
มีพลอยมาให้เพราะว่าเพื่อนเยอะไงไม่ใช่
มีโพยนะ
อ่า
เพื่อนเยอะหลายคนนะนิสัยเพื่อนอะเยอะ
เพื่อนอะเยอะ
เออ
อ่า
แต่แต่งก็พิธีเกี่ยวกับพิธีไทยป่ะฮะ
ก็คงจะเป็นไทยอะค่ะใช่แต่ว่าก็อยากคือใจอะฝนอยากจะทำให้เร็วที่สุดเพราะว่าคุณแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะอาการแกจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเร็วมาก
ไทยใช่ไหมฮะ
แม่แม่ป่วย
ใช่ก็เลยถ้าสมมุติจะทำก็อยากจะทำให้ท่านเห็นก่อนแบบเร็วๆก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ๊ะฝนแล้วเนี่ยมันมีในข้อมูลบอกว่าแม่ไปขอจากเทพด้วยเหรอ
ใช่
ตอนที่แม่หายยังไม่ป่วยไงเมื่อประมาณปีหนึ่งสาม
ครับ
ครับ
เดือนพฤศจิกาถ้าฉันจำไม่ผิดนะฉันพาแม่ไปฮ่องกง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็จะมีเทพเจ้าที่ อะไรอะที่เป็นความรักที่ที่ท่านถือที่จะมีเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวอยู่แล้วถือเชือกผ้าแดงอะอยู่วัด
อ่า
อ่า
อะไรสักอันหนึ่งอะ
อะไรอ่ะ
สักอย่างหนึ่งอะ
อืม
เออแล้วก็พาแม่ไปวัดนั้นแม่ก็ไปนั่งลูบอยู่นั่นอะผมก็บอกแม่จะทำอะไรแม่บอกจะเอาคนนี้แหละจะเอาคนนี้
จอแดนเลยเหรอ
แม่
แหละจะเอาคนนี้แหละ
แม่ขอคู่เองเหรอคะ
แม่ขอคู่เอง
อืม
ไม่แล้วแล้วทำไม
ถ้าขอจอแดนเลย
ทำไมแม่ถึงชอบคนนี้มาก
ไม่รู้งงมากทั้งๆที่เขาคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยนะ
จริงเหรอคะ
คุยไม่รู้เรื่อง
เขาคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะแม่ฝนไม่พูดภาษาอังกฤษแล้วตอนนั้นก็พูดภาษาไทยไม่ได้
อืม
หรือว่าฝนเล่าให้แม่ฟังว่าแบบเขาดูแลฝนด
เลย เขาคงมองจากสิ่งีที่ดูแล้วเรา
เออ
happy
จริง
เ
ขึ้นแล้วเห็นไป
ครับ
ออ
ไหนมาไหนดูแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วดูแล้วน่าจะ take care เราได้อะไรเงี้ย
โอ้
ครับ
อย่าลืมนะคะมีเพื่อนเหลือบอกหนูด้วย
คือแบบ อืม
อืมให้เขาสักหนึ่งคนให้เขาสักหนึ่งคนนะครับ
นะ ให้เขาสักหนึ่งคนเออ
เออ
เอาล่ะวันที่ของงานแต่งจะออกเมื่อไหร่นะครับคุณธัญญาคงจะรู้ก่อนใคร
ยินดี ยังไม่ทราบ
เดี๋ยวมาประกาศ
แน่นอน
ใช่ค่ะ
เองค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวจัดการ
ใช่ค่ะ
เราเราจะเราจะประกาศตอนนั้นเช้าวันนี้ต้องขอบคุณน้ำฝนที่ตื่นมาคุยกับเราด้วย
ประกาศเอง
ค่ะขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณมากนะน้ำฝนนะครับ
ขอบคุณครับพี่น้ำฝนครับ
น้ำฝนแล้วคอยบอกด้วยนะคะว่าได้เลูกแบบที่หมอวุฒิเขาบอกหรือเปล่า
อ่าพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้อ่ะ
ว่าวุฒิเข้าไปหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแจ้งเอง
ติดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้โทร
ค่ะ
เออ
มาบอกเลยนะคะ เดี๋ยวหนูรับโทรศัพท์โอเค
แค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้นะคะ เราจะมีคลิปดีๆ ฮอตๆ มาให้คุณดูทุกวัน กดเลยกดเลยค่ะ